สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดำเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มา ชมการย้ายนะครับ ต้น ฟิโลหูช้างใบหยักนะครับ ใบใหญ่ ๆ เลยนะครับ วันนี้ ผมจะทำการย้ายนะครับจากข้างบ้านนะครับ เข้าไปใน โรงเรือนนะครับ ไปอยู่กับเพื่อนๆฟิโลของเขานะครับ อันนี้เป็น ฟิโลหูช้างนะครับ ใบหยักนะครับ จะมีใบหยักกับใบกลมแบบ ไม่มีหยักๆนะครับ มันจะมีลักษณะหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการย้ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมก็ เลาะเชือกที่ผมมัดตะข่ายนะครับออกนะครับ อันนี้ผม ทำเหมือนหลักให้เขาเกาะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ ยึดได้เยอะขนาดไหนนะครับอันนี้ ถ้ารากไหนที่อยู่ด้านในผมก็คงต้องตัด ตะข่ายออกนะครับ ก็จะยาวๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ามัน ยาก เพราะว่ารากเขา เยอะมาก รากเยอะมากเลยนะครับ มีหอยด้วย ลำต้นเขา ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม อันนี้ต้นถือว่าสมบูรณ์นะครับ แล้วก็รากอากาศนี้ออกมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะตัด ตะข่ายนะครับออกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีไปตอนตัดออกมานะครับ เตรียมย้ายเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ผมได้เลาะออกจากหลัก ปูนอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายลง ไปในหลักไม้นะครับ เป็นไม้แก่น นะครับ ในโรงเรือนนะครับ ก็ได้เลาะออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้รากเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปในโรงเรือนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาจะล้มนะ เพราะผมต้องจับไว้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ย้ายเข้ามาในโรงเรือนแล้วนะครับ อันนี้เอามาขึ้นหลัก เป็นเสาใหญ่ๆนะครับอันนี้ เพราะว่า ละอากาศเขาแล้วก็เขาเอียงไปในทิศทางที่ไม่ถูกหลักนะครับ เพราะว่าเนื่องจากน่าจะแสงไม่พอนะครับโซนนั้นนะครับ มีต้นขนุนต้นมะนาวนะครับ บังแดดนะครับ ก็เลยต้องย้ายเข้ามาในโรงเรือนแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้หนักมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ทำ ตัวอุ้มรากนะครับ ก็คือใยมะพร้าวนะครับ ใยมะพร้าว เป็นใยมะพร้าวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวห่อหุ้มนะครับ เพื่อให้รากเขามีความชื้นนะครับ ได้เกาะขึ้นไปต่อได้นะครับ อันนี้ผมใช้เชือกนะครับ มัด ค้างไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาหนักมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ตั้งกล้องไว้ ครับผมก็จะตั้งกล้องไว้ในโซนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีสั่นๆบ้างนะครับ เพราะว่าใบน้องเขาอาจจะเฉียวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตุ้ม รากไปเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี เชือกฟาง นะครับ แล้วก็กรรไกร เอาไว้ตัด แค่นั้นนะครับ แล้วก็ใยมะพร้าวนะครับ ใยมะพร้าวก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ ฟางก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ กรรไกรก็มีทั่วไปนะครับ ผมก็ต้องเข้าไปข้างในนะครับอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ผมต้องมุดเข้ามาข้างในนะครับ ใบเขาบัง สักครู่นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ รากเขาเยอะมากนะครับผมก็ต้องเก็บรากเขา มัดเข้าไปด้านใน ขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับไอ้ใยมะพร้าวแบบนี้นะครับผมก็จะเอาตุ้มไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะเอาตุ้มไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ความชื้นอยู่บริเวณเสาแบบนี้นะครับให้ ต้นเขาเลื้อยนะครับรากเขาแทงออกมานะครับ ได้เรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการมัดเลยนะครับ ผมก็จะรีไปตอนมัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับ มัด ตุ้มนะครับห่อ ใยมะพร้าวนะครับห่อตุ้มรากนะครับให้เขาเลื้อยขึ้นหลักใหม่นะครับของเจ้าฟิโลหูช้างใบหยักนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการมัดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวให้ผม ถอยก่อน ให้ดูมุมไกลๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับเดี๋ยวให้เขาเลื้อย ขึ้นจนสุดเลยนะครับอันนี้ โตเร็วนะครับต้นนี้ฟิโลหูช้างโตเร็วมากนะครับ วิธีการมัดก็ไม่ยากนะครับแล้วก็จับ ใยมะพร้าวนะครับยัดเข้าไปเลยนะครับก็ง่ายๆนะครับที่จริงก็ทำ ตามแบบ ตัวเองก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ ใช้ผ้านะครับใช้ผ้าก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้หลายแบบนะครับ ไอ้ที่สามารถเก็บความชื้นได้ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น กาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าวที่ยังไม่ได้สับก็ได้นะครับก็เอามามัดใส่หลัก แล้วก็มัดตุ้มๆเข้าไปนะครับก็ ง่ายๆนะครับอันนี้ตาม สูตรของผมเองนะครับ ผมก็ใช้ใยมะพร้าวนะครับมาตุ้มเข้าไปเลยนะครับ ใยมะพร้าวมันจะเป็นก้อนๆแล้วก็จับมา แล้วก็ยัดอัดเข้าไปนะครับแล้วก็เอาเชือกฟางมัดนะครับ มัดไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากล่างขึ้นบนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ จะไม่ค่อยเห็นฟางเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมมัดแน่นอยู่นะครับอันนี้ก็ใบใหม่ยอดใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับรากที่เยอะๆผมก็เก็บเข้าไปก็มีนะครับก็ยังมีที่ แทงออกมาอยู่นะครับเพราะว่ามันถ้าผมดัดแล้วมันหักนะครับผมก็เลยไม่ ได้เก็บเข้าไปนะครับแต่ผมก็จะว่าเอาปลายมัน แอบเข้าไปอยู่นะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชมการ ย้ายต้นฟิโลนะครับขึ้นหลักนะครับขึ้นหลักใหญ่ ขึ้นหลักใหม่นะขึ้นหลักใหม่ด้วยนะครับอันนี้ ฟิโลหูช้างนะครับใบหยักนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับ ก็ถ้าใครมี ข้อแนะนำอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากดูต้นไหนนะครับถ้าผมมีนะครับผมก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ